ออ
แปดสิบ
กะกะที่เอากะที่เอาห้าร้อยหกร้อยพุ่นละน้อง
หนูสะออนหนูสะออนความใหญ่ของมันเลย
อะไรฮะนะฮะ
อันนะฮะนะ
กับอาจารย์ใหญ่เนาะ
เพราะปกติแกจะขายจานเล็กจานเดียวละสี่สิบบาท
แม่ แม่ไม่ได้ดูเมนูไง
แต่ถ้าเป็นทะเลจะห้าสิบ
เพราะอันนั้นอันนั้นมันเกินเมนูไง <laughs> เพราะเมนูเรามีนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะอันนี้เกินเมนูแม่ก็ยังไม่ดู
แกยังไม่เคยตำจานใหญ่สักทีผัดจานใหญ่แกจะผัดแค่อาหารจานเดียว
เออ เออเลยฮะนะฮะ
เขามาหลายคนไง
จ้า
อลังไม่ทุกอลังการที่นี่เมนูอลังการหมด
อันนี้ต้องลวกก่อน จ้า
อุ๊ย อลังการ อลังการงานสร้าง
สั่งจนเบิด
เออ
อันนั้น
มะนาวได้หรือยังคะ
ได้แล้วได้แล้ว
พริกน้ำปลาก็หมดจะทำให้ใหม่
ค่ะไม่เอาแต่หอยเนาะเพราะว่าอย่างอื่นมัน
ใช่ไม่เอาหอย ใส่กันจองเขาด้วยไหมแม่
ฮะ นี่ไงต้นนี้อ่ะ
เอา เออ
เออเขาชอบกันจองเหรอ
ใช่
มันเลิศนะเอ้า
นั่นไงเขาชอบกันจอง
แล้ว แล้วแล้วแล้ว
อ่ะ
แล้วพระเอกเราไปไหนอ่ะ ฮะ พระเอกเราไปไหน อ๋อเหรอ เอาเขียนออกมาแล้ว
ไปรถไปรถ
พูดนะ <laughs> ถามหาพระเอกเนาะ เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกตอนนี้เป็น
แกเหมือนไม่แกเหมือนโจรเนาะ
ตอนนี้เหมือนพระเอกตอนนี้เป็นพระเอกไง
ไม่ไม่แกเหมือนแบบว่าทรงโจรแหม ทรงโจรก็จะมาปล้นสวัสดแม่ไง
เหมือน อัตตะกันนะฮะนะฮะ
เอ อ เออไม่ได้เขินเขิน
เหมือนเหมือนฤทธิ์ลือชาเหรอ
เออเหมือนลิชาไง เออ เขาเรียกว่าผู้ผู้ชายทรงโจรไงแม่
จ้า
อืม เออ นี่ เออแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
นี่นี่ อันนี้คือตำเท่าที่มีเนาะแม่เนาะรวมทุกอย่างที่เหลือ เขาเรียกว่าตำเหลือๆตำ
ตำที่มันเหลือๆ
ใช่เขาเรียกว่าตำ
แต่มันก็อร่อยนะเก่งเห็นไหม
ใช่ตำเหลือๆเหลืออะไรคือใส่นั้นนะครับ
อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตั้งชื่อเมนูคือตำมั่วซั่วไปเลยนะ
อืม
ตำรวมมั่วซั่วไปเลยมันเลิศนั่นแน่ ฮันนะฮันนะฮัน อันนี้มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะเห็นไหมนี่
อันนี้ออเดอร์กลับบ้านจ้ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอุ้ยมาเยอะเถอะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
แม่ไอ้แม่
ของเรา จ้าของเราตำตีนเผ็ดใช่ไหมคะเอาเผ็ดเลยนะคะ
ตำตีนเผ็ด
เผ็ด ไปเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวออกออกเปรี้ยวใช่ไหมอันเน้นเผ็ด อันละฮัน
เอาเผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ดเผ็ดอันนี้เมนูกลับบ้าน จ้า ตีนตีนแม่อันตีนไก่แม่แสบเนาะ มันคือแสบคักถึง ฮะ ค่าเดียวเวิร์ดแต่ว่าตี เอาเผ็ด ต้องท่องจำนะเอาเผ็ด
เอาเผ็ดกำลงไปเลย
อะไรฮะฮะฮะ
เด้อนั่น เออ
เอามาก็เด่น
แม่ มันพลิกกระเด็นออก
สากมันใหญ่ต้องต้องจับตั้งนะ
<laughs>
มาพี่เด่นถึก พี่เด่นถึงหิน
แล้วมันจะเป็นยังไง
มันก็แสบ เอาวันนี้ทำไมตำดีจังเลยนะเก่ง มันหมดแล้วนะเนี่ย แม่ก็ว่าพ่อตำอยู่ดีแต่มันไม่พอตำแล้วมันมันได้ตำเกินความคาดเนาะ
เกินความคาด
เออเออเอียงก่อน มันเกินความคาดหมาย
เออ
เราคาดหมายไว้แค่นี้แล้วก็จะหยุดไง ไม่ใส่ข้าวโพดนะ
ใช่เอาแต่ตีนเผ็ดๆเน้นความเผ็ดร้อน
ขี่รถไว้ไปเด็ดหน่อยมั้งเนี่ย
เออ
มันขี่ไว้ไว้ตัวบักเสก สุดยอดความเผ็ดนะคะ อันนั้น
อือหือไป
อันนี้สุดยอดความเผ็ดนะคะนะอันนี้สุดยอดความเผ็ด อันนี้ความเผ็ดนะคะ แล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ยุติก่อนใช่ไหมคะ
ยุติ
ยุติการแสดงก่อนใช่ไหมคะแล้วแล้วของเราเนี่ยมีเดินหน้าต่อไหมคะเนี่ย
ในบินน่ะแม่ในโพยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้แม่
นี่กลับบ้าน
คุยกับพระเอกก่อน อันนั้นสั่งกลับบ้านค่ะนี่คุยกับ
อืม